ขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้เป็นกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้แซวเล่นแซวเล่น นะครับ ก็ วันนี้ก็ มากันเยอะมากเลยนะฮะ จำนวนนี้ประมาณน่าจะเกือบหมื่นได้นะครับผม <laughs> ผมยังไม่ได้พูดถึงอายุเลย ผมยังไม่ได้พูดถึงอายุเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ วันนี้ผมเตรียมเพลงมาหลากหลายแนวมากๆนะครับ วันนี้เราจะถ่ายรูปกันทั้งวันนะครับผมเราจะไม่ร้องเพลงกันแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะ มีบทเพลงที่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนใครดูสี่แผ่นดินแล้วบ้างสี่แผ่นดิน The Musical โอ้ต้องรู้จักผมดิใช่ป่ะผมเล่นเป็นใคร ออส เงียบกันหมดเลย ดูแสดงว่าดูบัตรไกลดิ500ดิ ไม่เห็นหน้าว่าผมเป็นใครเนี่ย เสียใจมากผมเล่นเป็นคุณเปรมนะครับผมเป็นคุณเปรมนะครับก็ วันนี้มีเพลงมาฝากแม่พลอยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เพลงต่อไปนะฮะมอบไปกับ ใครก็ตามถามก่อนว่าที่นี้ใครยังไม่มีแฟนบ้าง จริงๆแล้วใช้คำว่าแฟนไม่ค่อยได้นะใครยังไม่มีสามีบ้างครับผม ใครยังมีสามีบ้างโอ้ส่วนใหญ่มีแล้วนะฮะ แล้วเวลาอยากรู้จริงว่าเวลาที่มาทำเกี่ยวกับทรีทเมนต์ที่นี่เนี่ยต้องขออนุญาตสามีไหมไม่ต้อง อะไรนะ เพราะว่าสามีอยากให้มาทำ ไม่อยากไปไหนก็ไปไปอะไร ไม่ใช่ก็คือดีนะครับดีที่เราได้ ทำอะไรที่ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำให้คนที่เรารักเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากดูแลตัวเองอยู่นะเรายังอยากแบบว่าหน้าเต่งตึงยังอยากสุขภาพแข็งแรงอยู่ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผมเอาละครับเพลงต่อไปเพลงนี้มอบกับใครก็ตามที่ยังไม่มีแฟนและคนที่มีแฟนแล้วก็ฟังได้นะครับผมคนไม่มีแฟนครับ โบกมือตามมาได้ทุกคน ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาป ไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ว่า คนไม่มีแฟน อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่ารักฉันมีให้กับใคร พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ จริงใจทุกครั้งแต่ ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน ขอบคุณมากนะครับผมคนที่ช่วยร้องตามน่ารักมากๆจริงๆนะครับผมด้านหลังน่ารักมากนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยผมอยากให้ทุกคนแบบว่า เฮฮาปาร์ตี้กันมากกว่านี้อีกนิดนึง นะครับผมเดี๋ยวจะมีเพลงแดนซ์นะฮะเพลงแดนซ์ ถ้าอยากให้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ต้องมาแดนซ์กันดีกว่านะครับผม อ่ะ ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่ ให้พบ เสียงดีมากเสียงดีมากขอดังๆกว่านี้อีก ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีก็อยากโดนเเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน ขอบคุณครับ